สวัสดีครับ ผมชื่อเจี๊ยบ ส่วนเธอคนเนี้ย เด็กผมเอง เฮ้ย ไม่ใช่ครับ เธอเป็นคู่ซี้ผมต่างหาก เธอชื่อน้อยนา เราโตมาด้วยกัน บ้านก็อยู่ติดกัน เราจึงสนิทกันยิ่งกว่าใคร และขอแนะนำแก๊งของผม
คุณพ่อขา ต้องจัดการอีกดาวสุกนะคะ มาอย่างไม่ยอมไม่ยอมนะคะ
เนี่ยแก๊งของผม
獨自在山坡，高處未算高，命運。
มันใครอ่ะ
แต่มันไม่ให้ผมเข้า
กูไม่ให้มึงเล่นเว้ย
แถมไม่ชอบหาเรื่อง
อย่าลืมเข้ารางวัลสิคะ
พ่อเร็วๆ
เดี๋ยวหนูไปโรงเรียนไม่ทัน
เดี๋ยวหนูไปโรงเรียนไม่ไอ้บ้า อ้วนก็อ้วนดำก็ดำยังอยากเป็นผู้หญิงอีก ถึงแม่หนูจะอ้วนดำ หนูก็ยังรักของหนูนะ อ้วนดำ อ้วนดำ
อ้วนดำอ้วนดำ
อ้วนดำ กูไม่ได้เป็นแฟนกับน้อยหนาเว้ย
ไม่ได้เป็นแฟน ก็ต้องเป็นเมียสิวะ อีนมใหญ่เมียมึงอีนมใหญ่เมียมึงอีนมใหญ่เมียมึง ไม่เจ็บตัวแม่งไม่รู้สึก อุ๊ย ไอ้เชี่ยบอยเบาๆ
ภูมิใจฉันได้เธอมา จะถนอมกล่อมเธอ ยามมองช่างซึ้งเลิศเลอ ยามเธอโปรยยิ้มให้มา แก้มเธอแดงหนักหนา
เจี๊ยบตื่นได้แล้วจะนอนไปถึงไหน
7 นาฬิกา รีบมาเล่าเรียน ใจยังหมุนเวียนถึงเรียนสับสน ชอบคิดกังวล ไม่พ้นเรื่องเธอ นี่ไงเพื่อนเกลอ รูปเธอแฟนฉัน
เล่นพ่อแม่ลูกกันเถอะนะ
แต่พี่ต้องเป็นแม่นะ พี่งั้นหนูขอเป็นแม่ด้วย นี่เงาะที่ไหนเขามีแม่กันสองคนน่ะ ไม่เป็นไรหนูเป็นเมียน้อยก็ได้